พูดพูดดีๆอยากเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่เหรอเนี่ยว่าโตขึ้นอยากเป็นยูทูบเบอร์ทำไมหนูไม่พูด
ตามันมันไส้อันบิ๊กอ่ะรวด
อายเหรอ ใช่
อืมคอนแทคเลนส์ แอปเออเอาเลยจ้าเอาเลย
อ่าแหละทันที
คะแนนที่ได้ไปดีกว่าบอสโนนมาแหละอัตโนมัติเลยเมื่อกี้เนี่ย บรรยากาศนะครับวันวันแรกก็จะแบบว่าที่นั่งก็อาจจะแบบว่าไม่เพียงพอแต่ว่าก็สามารถขึ้นมานั่งได้ในในโรงพยาบาลได้นะครับทานไปแล้วก็รู้สึกว่ามีคุณหมออยู่ใกล้ชิดเบาหวานขึ้นก็พบพบแพทย์ชั้นสองได้เลยนะครับ
นี่ไม่เลยลูกค้าสั่งเค้กอะไรไปชั้นสองเลยก็ได้นะ เราไปเสิร์ฟ
สืบชั้นสอง ลูกค้ากับลูกค้าว่า ร้านเรามีบันไดเลื่อนอยู่เนาะไม่ต้องไม่ไม่ปวดขา
ได้
ไม่ปวดขานะครับ
สั่งแล้วขึ้นไปรอเลยให้เขาจดออเดอร์ไว้เดี๋ยวพี่ไปเสิร์ฟให้ กับผู้ผาครับ
คุณแมวสั่งหรือยังฮะ
โอเคไหม
ของนี่ของของพี่ปูเสร็จหรือยังคะ
เป็นยัง
พี่ว่าของพี่แน่ๆเลยอันนั้นน่ะ
กันของของพี่
ของพี่ปู
มีอะไรบ้างครับ
เอ่อมีเค้กลอดช่องมีเอ่อสตรอเบอรี่ มีบานาเฟ่มีกาแฟเย็นมีอเมริกาโน่แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีกอันนึง
เออไอ อันนั้นของใครพี่อันนั้นของพี่
ของพี่ปูหรือเปล่าคะใช่ค่ะพี่ปูนั่ง
นั่งนี่โอเค
ใช่
น้ำตาล
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ ไปเฮไปเฮลด้วยค่ะไปเสิร์ฟไปเสิร์ฟช่วยค่ะ เดี๋ยวจะยื่นให้
โอเค
โอเคเดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวฝากเอาวางตรงนี้ก็ได้เนาะ
เจอเจ้าของร้านแล้วนะคะทักทายกล้องเลยค่ะเพจโรงพยาบาล
สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีนะครับผมมีไมค์ด้วย
ค่ะ
ติ๊บ วันนี้เราเป็นวันแรกนะครับสำหรับ
ค่ะ
การเปิดเอ๊ะไม่สัมภาษณ์ไม่ถามเลยเหรอ ถามก่อนดีป่ะ
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นแบบว่าเจอเจอดารานะคะก็เลยแบบว่าตื่นเต้นไม่เจอ
เอ
น่ารักบ้างนะคะ
อ วันนี้มีอะไรครับมีอะไรถามบ้างครับ
เออ ก็เป็นยังไงบ้างคะเปิดร้านวันแรกนะคะ
อ่างอ่างอุกอ่าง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 มากครับ
ค่ะนะคะเค้ก
บรรยากาศเป็นเดี๋ยวอุ่นลูกค้าก็มาให้มาอุดหนุนวันแรก
ค่ะ
ก็ฝากทางโรงพยาบาลด้วยนะครับผม
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดมันเต็มมาลูกค้าไปด้านชั้นสองชั้นสาม
ได้ได้เลยนะ
ดีที่เรามีบันไดเลื่อนนะลูกค้าไม่ปวดขา
เออใช่ค่ะมีลิฟต์ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อุ้ยไฮโซเนาะ
อ๋อเห็นไหมล่ะ
คาเฟ่อะไรติดโรงพยาบาลแล้วก็มีลิฟต์มีบันไดเลื่อนอะไรขึ้นไปใช้บริการด้วย
จริงนะคะ นะคะนี่ไปแอบชิมเค้กมาแล้วอร่อยมากกินแล้ว
กินแล้วเหรอ
อืม
กินเค้กที่นี่มีหมอรองรับอยู่
น่า
ใช่
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคุณหมอก็รออยู่ข้างบนชั้นสอง
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในอีก
ได้ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้อ่าเดี๋ยวให้เขาสั่งก่อนมา
ไป ไปแย่ดูไปแย่ดูซิว่าเขาทำอะไรกัน
ได้ ได้ครับได้ครับ
เอาไลฟ์สดอะไรใช่ไหมล่ะ
อืม
เอ๊ะ น้องแมทธิว เค อาร์ เอ็ม แอน มานิต
น้ำจิ้มครับ และแคนโตเกียวและอะไรอีก
และอะไรไม่ได้หมดฟินขับฟินแลนด์คาเฟ่
อืม
ชั้นบนนั่งได้นะครับข้างล่าง ชั้นบนนั่งได้เด้อครับ
อ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่อย่างแค่คนที่มาใช้บริการ โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
อะไรนะ ใช่โซนโรงพยาบาลก็เป็นประดังประหนึ่งประเดิมประประดิ ประหนึ่ง
ปหนึ่ง
ประหนึ่งอันเดียวกันกับคาเฟ่เรา
อ่า สามารถสั่งจากช่องได้เลย
ใช่
อืม
ช่องแคบมะละกา
อ่า
ใช่ อันนี้ลูก เอฟ ซี มาจากสวีเดนเลยนะครับหนีป้าดวันนี้สั่งอะไรบ้างครับ
อุ้ยพี่ไม่รู้จักชื่อแต่ว่าเค้กลอดช่องเขาบอกว่าอร่อย
อ่า
กินเค้กลอด
นี่เธอต้องมาดูรีวิวเลยลูกค้าเร็วๆ
ก็เลยสั่งเค้กลอดช่องแต่ว่า
เอา อะไร
ห้าสี่สามสองปึ้ง
ลูกค้ามาจากสวีเดนเลยพี่น้องบินตรงมาได้นี่ฝรั่งสวีเดนกับมาได้พี่น้อง
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ บินบินไกลจากสวีเดนเพื่อจะจะกลับแล้วคืนนี้นะใช่ไหมจะกลับวันนี้แล้วจะกลับมื้อนี้แล้วกันเลยมาแบบฟิน
อ่า
ฟินแรกคาเฟ่
มาเปิดมาเปิดร้านค่ะ
มา
แค่เจ็บมือมารอบเปิดร้าน
มาเรา <laughs> บินมาเพื่อเปิดร้านจากสวีเดนเออ
เค้กลอดช่อง
คุ้มไหมล่ะบินมาบินมาสิบกว่าชั่วโมงมากินแล้วช่อง
ไม่ธรรมดา
อ่ะเดี๋ยวให้ลูกพี่ชิมได้เลยนะครับคุณพี่ชิมได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาคาเฟ่มาคาเฟ่
อินฟูเหรอฮะ
ใหม่นะคะ
ลูกสาวของอินฟูชื่อดังเหรอ
ค่ะอินฟูชื่อดังขอนแก่น
ขอให้
ขอนแก่น
แม่น้องขอนแก่น
ติดตามคุณแม่ด้วยนะคะ
อ่าลูกสาวอินฟูชื่อดังเนาะ
ฟูชื่อดัง
วันนี้เราก็มีดาราชื่อดังมาเยือนร้าน
ค่ะ มาให้กำลังใจลูกชายค่ะ
อินฟูอินฟูหน้าใหม่
อินฟูนะ
คนดูห้าแสนทุกคลิป
แต่อินฟูหน้าใหม่
คนกดไลค์เป็นหมื่นทุกคลิปอ่ะ
ดารานะคะอีรุ่นออกนะคะเค้กนะคะก็พิเศษสำหรับแฟนคลับผู้ใหญ่พีค่ะ
อืมคาเฟ่มีมีมีหมอก็ใช่คือใครเบาหวานขึ้นแล้วกินเสร็จแล้วก็ขึ้นไปหาหมอได้เลยที่ชั้นสอง หมอจะหมอนด รอดูแลสั่งยัง
สั่งแล้วไม่ได้ง่ายหรอก
ไม่ อยากกินอยู่ด้วยอยากกินอยู่ด้วยกัน
บอต้องกินกินอเมริกาโน่กันเลยมันจะมีแห้ง
เอฟ ซี ฝากมาอุดหนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน่อยนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสถานการณ์ไม่มีที่นั่งนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเป็นชั้นสองแต่เขามีบันไดเลื่อนแล้วที่นี่คุณแม่
ใช่ขึ้นไปชั้นสองบิ๊ก
ไม่ปวดขา แต่ว่าเดินไกลนิดนึง
มีโทรศัพท์บอสอีกเครื่องหนึ่งไหม
ไปข้างหลัง
เนาะ
อะไร เออ
มันลำโพงอะไรวะ
มันระอมมีลำโพงอยู่หรอ ไม่ไม่มียืมของกูเกี่ยวกันล่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์มีถาตามมัน
ยืมของเอิร์ธเอ้ยชื่ออะไร
ฮะ
สักสักบึ้ดหนึ่งเดี๋ยวไปหาโทรศัพท์มาให้เออ
ของพี่มึงไหมเนี่ย เอาสินึกว่าขโมยของพี่มาใส่
แอร์มันเย็นไหมอัพแอร์แอร์มันเย็นไหม ฮะ
ข้างนอกบอก
หรอ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เพี่เบิร์ดเอฟครับเอฟดูเอฟมันองศาที่ผมเอฟ
มันมีรีโมทตัวเดียวแล้วแล้วแอร์มันมี
ต้องกดทุกอัน
ใช่
ไปดูไปดูช่วยกันเดี๋ยวเปิดคุยกันกดให้มันเย็นก็ได้ เร็วๆแมทธิวสารพัดช่าง สารพัดช่างบอย ฮะ มาดามไหน ไม่ใช่ลูกค้า ถ้าไม่เจ๋งจริงจะยากเลย มัวมาดามอยู่นู่น ได้ไหม
แต่ข้างหลัง
สวัสดีจ้า
เฮ็ดต้องเฮ็ดขัดขาด
เออ
ไม่ต้องนอนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปนอนต่อก็ได้
เดี๋ยวไปนอนต่อก็ได้
ข้างในเออ
ขอบคุณค่ะบอส
ที่จอดปากเทียนมาก
บอสค่ะบอสจะกลับแล้วเหรอคะ
ยังเดี๋ยวเราเข้านี่แหละ
จะไปถ่ายรูปด้วยกันเลย
ได้ยังไม่กลับหรอกอยู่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 นานอยู่ นี่นะครับ คุณแม่สวัสดีครับ แม่มาจริงด้วย เออ แม่อยู่ใกล้นี่บอก โอ้ใกล้มากแม่ <laughs> ได้ไหม ได้ปะ เออ
ทุกวันเลย
แล้วลมเหรอ ถือเยอะเหรอถือเยอะเหรอ ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามีคอนเสิร์ตที่ศรีสะเกษนะครับตอนเย็น ตามไปศรีสะเกษนะฮะ
ไปค่ะตามไปไม่ได้ค่ะวันนี้เอาน้ำพึ่งมาแล้ว
สวัสดีครับแม่พึ่งพึ่งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนีพิษภัยทั่วผจญสวัสดีครับ อ๋อร้านร้านนี้ลูกสาวมาได้ตัวนี่
ใช่ใช่
เอามาคนเดียววันนี้ หาที่จอดรถไม่เจอ แหมกัน
นะให้กำลังใจบาริต้าใหม่ด้วยนะครับกดดันมาก
ไหนพอเพียงเลือกก่อน
ว้าฟังโอ้โห
เออหนู ต้องตื่นใจ น้องกับมาจากอัน
แต่งหน้าเสิร์ฟแบบ over over แบบ oversize มาก กับทรงผมซินเดอเรลล่าเหรอ
ก็เราก็ไลฟ์บ้างสิลูกไลฟ์โปรโมทช่วยผู้ใหญ่บ้านโปรโมทแบบคนมาเยอะๆเลยคนมากินเยอะๆโอเคเอาไหนคะลูก ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน อยากกินอะไรคะสตรอเบอรี่